สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบพ้อกันอีกแล้วกันนะครับกับบ้านสวนเกษตรพอเพียง channel ครับพบพ้อกันมื้อนี้นะครับ ก็เป็นเวลาเลิกงานนะครับ ที่จะมีโอกาสได้เตรียมอุปกรณ์นะครับ ในการที่จะทำการ ตอนกิ่งนะครับในวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับเนาะที่ไปตอนต้นบักซิดานะครับ ต้นบักซิดา ต้นบักน้อยนาแล้วก็ต้นมะละกอ นะครับ ที่จะ ไปไปเตรียมตอนที่บ้านนะครับ ก็เลยจะต้องเฮ็ดมื้อนี้สิมาแนะนำการทำเฮ็ดตุ้มตอนกิ่งนะครับ ว่าเฮ็ดจังใด ราก ตุ้มตอนกิ่งเนี่ยจะอยู่ได้โดนแล้วก็รากจะออกได้เร็วนะครับเนาะ อุปกรณ์ง่ายๆของผมที่ผมเคยทำนะครับ ก็มี นะครับอ่านี่คือขุยมะพร้าวครับผมขุยมะพร้าวนี่ซื้อมา ในราคาถุงละยี่สิบบาทครับถุงละยี่สิบบาทนะครับถุงข้าวแล้วก็จะเป็นอุปกรณ์ก็จะมีถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกก็เลือกตามขนาดนะครับ อันนี้ก็จะเป็น สี่นิ้วครึ่งอ่าคูณเจ็ดนิ้วนะครับเนาะอาจจะใส่นี่จะเป็นขนาดนี้เมื่อใส่แล้วก็จะประมาณถุง ขนาดนี้นะครับ ก็จะได้อ่าใส่กับกิ่งไม้ประมาณนิ้วนิ้วนิ้วหนึ่งนิ้วนะครับ ก็นิ้วนิ้วมือเขาเนี่ยครับที่มันห่อหุ้มได้นะครับเนาะหรือว่าประมาณนี้นะครับ
Okay.
อันนี้ก็จะเป็นถุงขนาด สี่คูณหกนะครับสี่คูณหกก็จะ เล็กลงมานิดนึงอาจจะเป็นกิ่งฝรั่งหรือกิ่งน้อยนาที่ขนาดประมาณเท่ากับดินสอนะครับเนาะตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นหกคูณเก้า หกคูณเก้าก็จะเป็นกิ่งที่ใหญ่นะครับ อาจจะเป็นกิ่งมะละกอที่ใหญ่นะครับ หรือว่าถ้าถ้าเกิดมะละกอที่ใหญ่มากแล้วก็อาจจะหาถุงพลาสติก หรือว่าที่มีขนาดใหญ่กว่านี้นะครับ ไปเฮ็ดเป็นตุ้มตอนกิ่งนะครับเนาะ อ่ามาเบิ่งวิธีทำกันง่ายๆครับของผมก็คือ
Okay.
อ่าผมนำขุยมะพร้าวมา ครับแล้วก็ ในขุยมะพร้าวเนี่ย เขาบอกว่ามันมีสารตัวหนึ่งนะครับที่ เฮ็ดให้ เฮ็ดให้ พืชเนี่ยออกรากยากนะครับ หรือว่าพืชไม่ออกรากนะครับ คือสารตัวนั้นเขาเรียกว่าสารเทนินนะครับ ซึ่งอยู่ในรูปลักษณะของสารเทนิกนะครับ ที่นี่ สารเทนินนี่จะมีลักษณะเป็นรสฝาดนะครับรสฝาดแล้วก็จะมีสีดำหรือสีน้ำตาลนะครับ เมื่อไปอยู่กับ ส่วนไหนนะครับของพืชนะก็จะไปยับยั้งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ เพราะฉะนั้น เขาถึงให้เอาขุยมะพร้าวนะครับแช่น้ำอย่างน้อยหนึ่งคืนถึงสองคืนนะครับเนาะเพื่อเป็นการล้างสารเทนินออกจาก ขุยมะพร้าวนะครับ ให้มีรสจืดนะครับ สังเกตง่ายๆจากพืชที่ขาดพวกสารพืชที่โดนพวกสารเทนิน ก็คือเวลาเขาไปปลูกกล้วยไม้นะครับกล้วยไม้เจริญเติบโตนะครับเอากาบมะพร้าวไปปลูกกล้วยไม้เนี่ยพอกล้วยไม้เจริญเติบโตนะครับเนาะ ก็มีให้อย่างเช่นตัวนี้ พอเจริญเติบโตแล้วรอบๆขอบใบของกล้วยไม้จะเป็นใบเป็นเป็นเป็นใบขอบเป็นใบแห้งนะครับเนาะ ก็ก็หมายถึงว่าสารเทนินเนี่ยมันไปกัดกินในส่วนนั้นนะครับ ซึ่งจะทำให้ต้นไม้เนี่ยขาดสารประเภทแคลเซียม แล้วก็พวกฟอสฟอรัสนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเขาถึงให้อ่าแช่น้ำหรือว่าล้างสารเทนินออกให้ให้เบาบางก่อนนะครับ บางคนนี่เลี้ยงกล้วยไม้แล้วเจอสารเทนินนะครับ ก็ต้องหาวิธีมาแก้ไขนะครับ อาจจะเป็นการใส่ ฉีกหัวนะครับ หรือมูลสัตว์นะครับ มาใส่ผสมลงไปนะครับ เพื่อที่จะให้สารเทนินมันลดลงนะครับ แล้วก็ให้มีเพิ่มธาตุแคลเซียมเข้าไป ครับมาเบิ่งการ ปฏิบัติกันเลยครับเขาก็หาตะแกรงพัดลมมาที่เป็นตะแกรงพัดลมนะครับ หรือว่าจะเป็น ตะแกรงลวดซี่ก็ได้นะครับ เพื่อ เพื่ออย่างเพื่อที่จะกรอง ใยมะพร้าวที่มันเส้นใหญ่ๆออกนะครับ เพราะว่าใยมะพร้าวเส้นใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเอาไปไว้ สำหรับใส่โคนต้นไม้หรือว่าทำเป็นปุ๋ย นะครับ เทลงไปครับ เทกาบมะพร้าวลงไปนะครับ เพื่อจะกรองเพื่อเพื่อจะกรองเอา ไอ้นี่นะครับกรองเอาเฉพาะขุยมะพร้าวที่ละเอียดถึงบ่ก็ละเอียดนะครับกระช่องใหญ่นะครับก็ นี่ครับ ออกให้หมดนะครับออกให้หมด นี่ครับ เขากรองออกให้มันเหลือแต่ฝุ่นมะพร้าวนะครับ เพราะว่าพวกนี้จะเวลาเขาใส่ถุงอาจจะไปปาดถุงแล้วอาจจะ ตุ้มตอนกิ่งนะครับ ปาดมันจะมีผลกับเวลาเขาปาดถุงนะครับ มันอาจจะ บ่ดีนะครับ อาจจะทำให้มีดบ่ เข้าเนื้อหรือว่าการผูกมัดจะบ่ละเอียดนะครับเนาะ ได้ขุยมะพร้าวนี่แล้วนะครับเนาะ เขาก็เอาไป ล้างน้ำนะครับ หนึ่งถึงสองน้ำนะครับ หลังจากนั้นก็แช่ไว้ประมาณหนึ่งถึงสองคืนเช่นเดียวกันนะครับเนาะ ครับหลังจากนั้นก็ ใส่น้ำลงไปนะครับเนาะเป็นการล้างล้างสารเทนินนะครับล้างสารเทนินให้เบาบางก็หมายถึงสารที่เป็นสีน้ำตาลเข้มแล้วก็ที่มีรสฝาดนี่แหละครับที่จะมีผลกับการงอกของ งอกของจะเป็นสีน้ำตาลนี่ครับน้ำ สีน้ำตาลครับผม ปั้นน้ำออกครับปั้นน้ำรสฝาดออก น้ำหนึ่งนะครับ แล้วก็ล้างสองน้ำสองถึงสามน้ำนะครับเนาะ ก็จะล้างครบสองน้ำ อ่าหรือสามน้ำก็ได้นะครับทำแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ แช่ไว้อีก เมื่อได้ขุยมะพร้าวนะครับ ที่เขาแช่น้ำไว้ หนึ่งถึงสองคืนแล้วนะครับ ผมก็จะ นำ น้ำยาเร่งรากนะครับ อาจจะใส่สูตรของผมก็คือสูตรที่ผมทำไว้ที่ใส่อยู่ประจำนะครับ ก็มีกะปิเครื่องดื่มบำรุงกำลังแล้วก็โยเกิร์ตหรือนมเปรี้ยวนะครับ ผมจะใส่น้ำนี่ก็ประมาณอยู่ประมาณสักสามลิตรนะครับสองถึงสามลิตร ผมก็จะใส่ประมาณ อ่า นี่นะครับใส่ประมาณนี้ จากนั้นผมก็จะผสมลงไปนะครับแล้วก็จะเทน้ำยาเร่งรากลงไปนะครับ ครับเทน้ำยาเร่งรากลงไปแล้วก็ ผสมคลุกเข้าให้เข้ากันนะครับ หลังจากนั้นเราก็ นะครับมาดูนะครับก็ดูความ อมน้ำดีนะครับหมาดพอดีเราก็ใส่ใส่ลงไปครับผม ยัดถุง ขณะที่ยัดถุงนะครับก็อย่าลืมไล่ไปติดตรงก้นถุงด้วยนะครับ ยัดลงไปเลยครับนี่ ลงไป ก็จะประมาณนี้ครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของถุงนะครับเนาะแต่ก็บ่ต้องแน่นนะครับเพราะว่าเวลาเขาไปตอนเขากรีดแล้วมันก็ติดมันก็แน่นของมันเองนะครับ เดี๋ยวจะขอสัก สามถุงอ่าอย่างละสองอย่างละถุงสองถุงนะครับเนาะ อย่างละสองถุง เพราะว่าเดี๋ยววันเสาร์จะต้องได้ไปตอนฝรั่งนะครับแล้วก็ตอนน้อยหนานะครับ เพื่อขยายพันธุ์ นะครับในหน้าฝน หนังยางนะครับเนาะหนังยางรัดเลย นะครับบางคนก็อาจจะใช้เชือกฟางก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมใช้หนังยางครับผม ครับใช้หนังยางผูก ให้แน่นนะครับ ก็ความสะดวกของพี่น้องแต่ละคนนะครับเนาะ ว่าต้องการสะดวกแบบใดนะครับ ก็ได้ตุ้มตอนกิ่งที่มีคุณภาพแล้วก็ มี มีสารเร่งรากผสมด้วยนะครับเพื่อจะทำให้รากของพืชนะครับ งอกเร็วนะครับ ครับเมื่อเขาได้ตุ้มตอนกิ่งเสร็จแล้วการตอนเขาก็นะครับนำไปตอนก็โดยการใช้มีดนะครับกรีดนะครับมีดกรีด นะครับกรีดตรงนี้นะครับกรีดลักษณะถ้าเป็นกิ่งไม้นะครับก็ให้หัน หัน ปากถุงลงข้างล่างนะครับเพื่อเวลาฝนตกฝนอะไรน้ำจะได้บ่ไปขังกิ่งไม้นะครับแล้วก็ใช้เชือกฟางนะครับผูกท่อนบนนะครับ ผูกท่อนบนแล้วก็ผูกท่อนล่างนะครับให้แน่นแล้วก็ หลังจากนั้นก็แต่งเชือกฟางให้สวยงามนะครับก็ ระยะเวลาการงอกก็ตาม ลักษณะของพืชนะครับ ถ้ากิ่งที่พืชงอกง่ายนะครับงอกแตกรากง่ายก็จะได้ผลเร็วนะครับ ถ้าที่แตกรากยากก็รอเวลานิดนึงนะครับเพราะว่าน้ำอยู่ใน ขุยมะพร้าวเขาเนี่ยมีน้ำเพียงพออยู่แล้วสำหรับในการ ให้อาหารแก่พืชนะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็ บ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ได้นำเคล็ดลับดีๆในการทำตุ้มตอนกิ่งนะครับ ว่า เฮ็ดจังใดนะครับให้ได้ตุ้มตอนกิ่งที่มีคุณภาพเฮ็ดจังใด ตุ้มตอนกิ่งรากจะได้ออกรากของพืชจะได้แตกเร็วนะครับเนาะ ก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็หากชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมและเข้ามาติดตามคลิปของผมนะครับ ในมื้อนี้นะครับเนาะก็ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ